เย้ วันนี้จะมาดู teaser รักนี้มีแค่เราค่ะ คือเรื่องนี้ก็เรื่องลือกันอยู่แล้วพี่แก้ม
เนาะ
ใช่ก็คือเป็นนักแสดงระดับแบบตัว top
top เลยอะค่ะ
ก็คือพี่ธัญญากับพี่หนิง
ถูกต้อง
แล้วหนูก็แบบว้าวมากว่าแบบเฮ้ยมี tag ด้วยนะธัญญาหนิงอะไรอย่างเงี้ย
เออพี่ก็ว้าวมากพี่ก็ไม่คิดว่า จะมา
เออคือเอาตรงๆอ่ะเรื่องการแสดงอ่ะโอ้ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วคือระดับเทพแต่ไม่คิดว่าเฮ้ยเขาจะจับแบบว่า
ไม่ต้องพูด จับมา
ธัญญาหนิงมาคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะทุกคน
แล้วคือเหมือนกับเรื่องเนี้ยค่ะพี่แก้มเขาแบบเหมือนเป็นภาคต่อมาจากของเรื่องชายชายเรื่องนึงซึ่งเราไม่ได้ดูอ่ะทุกคนเดี๋ยวเอาภาพขึ้นให้ละกันนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่แล้วอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นเรื่องต่อมาใน part ของหญิงหญิงเหมือนพี่หนิงกับพี่ธัญญาก็อยู่ในเรื่องนั้นด้วย
อืม อยู่ใน part แรก
ใช่ใน part นั้นด้วย
อ๋อ
เออนั่นแหละทุกคน
น่าสนใจอ่ะพี่เห็นแล้วว่าอุ๊ย <laughs> มาเก็บฉันอีกแล้ว
<laughs> ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะคะทุกคน
ตอนนี้อะไรอ่ะ
เออเขาอาจจะมารับเรา หรือว่าเรื่องนี้จะทำให้หัวใจเรากระชุ่มกระชวยขนาดนี้กัน่เลยเหรอ
อืม ใช
นี่ช่วยถ่วงเวลาในการพูดให้ไปนะเนี่ย
ถูกต้อง <laughs> จะไปเมื่อไหร่ก่อน
พี่แก้มอย่าลืมนะว่าจะพูดอะไรอะค่ะ
จะไปกี่โมง <laughs> พี่จะบอกว่าพี่ไม่คิดว่ารุ่นใหญ่เขาจะเอามาทำ
อืม
หญิงหญิง
ใช่ อันนี้จริง
อันนี้ตรงๆเลยอ่ะ
ใช่ แล้วหนูชอบนะ หนูรู้สึกว่ามันเปิดโลกกว้างว่าแบบว่าเราไม่จำเป็นต้องสร้างคู่ใหม่ๆหรืออะไร
อืม
มันเราทำให้มันเหมือนเป็นละครที่แบบธรรมดาที่จับ นักแสดงระดับเทพๆ top ๆมาเล่นมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นี่แหละที่พี่ชอบไม่ใช่แค่แบบว่าจะเป็นเด็กรุ่นใหม่
เออ รุ่นใหม่จะเป็นแค่จิ้นกันอย่างเดียวจะเป็นแค่มีฐานแฟนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย คืออยากให้ทำเป็นเรื่องปกติไปเลยอะค่ะว่าคือการแสดงมันคือการแสดงมันคือซีรีส์จะชายชายหญิงหญิงหญิงเออใช่คืออยากให้ตอนนี้มันเปิดให้เปิดกว้างแล้วก็ให้เป็นแบบว่าให้ทุกคนกลมกลืนอะให้กลืนไปกับ
อืม อืม ถูก ถูก ชายหญิง อืม ก็ซีรีส์อ่ะเออ
สมัยนี้เป็นแบบนี้เออ
ใช่
ดีมากค่ะดีมาก
ดีมากทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าก่อนไปค่ะ
ฝากทุกคนด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
พูดคุยคอมเมนต์นะคะ ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเรา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้สามารถ react ได้ไหม เห็นทีมงานถามไปอยู่นะ
เออ
ให้ทีมงานถามไปอยู่ เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าได้ไหมก็รอคำตอบอยู่
เดี๋ยวต้องรออืม
แต่ตอนนี้เรามาดูเป็นตัว teaser ไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ไปค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องแข็งแรงมาก
ต้องแข็งแรง
เพิ่มเสียงก่อนแน่ๆนะนี่นะ
เซอร์ไพรส์ เมจิ Happy birthday to you จ้ะ
เมจิ
มากอดที่ คิดถึงจะแย่
อันนี้ยังเพื่อนกันอยู่แน่เลยอะ
เพื่อนเพื่อน
ฉันกลับมา เพราะฉันจะแต่งงาน
<gasps>
กลับมาเพื่อจะแต่งงาน
แอบรักมาเหรอ
เอออันนี้ต้องแอบรักแน่เลยอ่ะ
แอบรักมา
ใช่นัด
โอ้ my god พี่ธัญญาสวย
ไม่ไป
สวย
มากอะ
ที่ร้านเหรอ เป็นอะไรมากหรือเปล่า
ไอ้ยา
โอ้ยมุ้งมิ้ง
แม็กเลือกธีมพรีเวดดิ้งได้เลยนะ เมย์กับทันแน่นอนจ้ะ คิดถึงนะ
ก็ยังคงแอบอยู่ใช่ไหม
อุ๊ย
เอาแล้วเอาแล้วไม่แอบแล้ว
ไม่แอบแล้ว
นะ
โอ้ my god
ไม่ไปได้ไหม
ต้องใช้เวลาตั้งเท่าไรกว่าที่ฉันได้เจอเธอ จากตอนนี้จากตรงนี้กับเวลาทุกนาที
โอ้โหสายตาดีมากเลยอ่ะ
อย่าเสียมันไปอีกเลย
โอ้ my god
ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่าใครคนที่รอบ้างหรือเปล่าคนที่เธออยากใช้คำว่าเรา คนที่เธอ
ไอ้ยา
อธิษฐานให้ได้เจอ
อะไรก็ไม่รู้
ถ้าใจของเธอมีคำตอบใช้ใจนำทางก็พอถ้าฉันคือคนที่เธอเฝ้ารอรู้ไว้เลยฉันก็รอแค่เธอเหมือนกัน
โอ้ อย่านะ
ให้ฉันเป็นคนนั้นคนนั้นคนนั้น
พี่จะร้องแล้ว พี่แบบ
นึกถึงเขาจะแต่งงานใช่ไหม
เออพี่นึกหลายอย่างเอา
อ๋อ
ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่าใครคนที่รอบ้างหรือเปล่าคนที่เธออยากใช้คำว่าเรา
แป๊บนึงนะ
คนที่เธออธิษฐานให้ได้เจอ ถ้าใจของเธอ
หนูว่ามันต้องดราม่าจริง
ดราม่าแน่นอน
มีคำตอบใช้ใจ
อันเนี้ยเอามาหลอกก่อน
ใช
นำทางก็พอ
่
อย่าบอกนะจบอ่ะกำลัง
ถ้าฉันคือ
จบ
สนุกเลย
คนที่เธอเฝ้ารอ
ภาพสวยมากเลยอ่ะนะ
รู้ไว้เลยฉัน
จริงค่ะ
สวยทุกมุมเลยอ่ะ
ก็รอแค่เธอเหมือนกัน
โอ
จบอ่ะ
้ ย โอ้ my god
ตอนนี้ยังไม่รู้อะไรมากรู้แค่ว่ากลับมาเพราะจะแต่งงาน
อืม ใช่ค่ะ
แล้ว ตัวพี่ธัญญา ไม่รู้ว่าชื่ออะไรลืมอ่ะจำได้แค่ว่าชื่อพี่หนิงว่าเมจิเมจิอะไรสักอย่างอะ
ไม่รู้
เรียกขอเรียกชื่อ
พี่ก็จะเรียกชื่อ
เรียกขอเรียกชื่อนะ
ใช่ค่ะ
และตัวพี่ธัญญาชอบ แล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจบอกเขาไปว่าอย่าไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมอืม
Oh my god
ใช่พี่ว่าพี่หนิงอะก็เริ่มรู้สึก แต่เหมือนแบบว่าตัวเองจะแต่งงานตัวเองจะแต่งก็คือใจพี่จะร้องตอนนี้นะพี่เหมือนตัวเองสวมไปอยู่บทพี่หนิง
จะแต่งอ๋อ อืม เออ
นึกภาพออกไหม คือว่าฉันจะยังไงดีกับชีวิต ฉันจะต้องทำยังไง
เออ
ฉันจะแต่งงาน
เออ
แล้วฝั่งนี้ฉันก็รู้สึกดี
เออ
นะนึกภาพออกใช่ไหม
นึกออกนึกออกแล้วพี่แก้ม
แล้วแบบ โอ๊ย
อืมมันเครียด
มันต้องดราต้องดราม่าแน่นอน
คือแน่นอนว่าเขาต้องรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาค่อยเป็นห่วงตลอดแบบอะไรเงี้ยตลอด
รู้สึกดี ดูแลกันทุกอย่างอะคือมันเป็นมากกว่าเพื่อนแน่นอน
เออ แล้วมันอาจจะเป็น moment ที่ตัวละครพี่หนิงเขาอาจจะรู้สึกแต่เขาไม่กล้าก็ได้นะ
นั่นแหละ
เออเขาเลยแบบว่าไปหาคนอื่นไปมีแฟนไปแบบจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นเพื่อนด้วยอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดแบบเผยความในใจไปแล้วเพื่อนคิดไม่ตรงกับเรามันก็จบเลยนะโอ้แล้วเราชอบ
ทำยังไงอ่ะ ไม่รู้ใครคิดก่อนนะเออ
แต่ตอนนี้คือตัวละครที่ธัญญาดูแบบคิดก่อนไงเออ
ดูรู้ว่าเขาคิดก่อนแน่นอน
เขาอาจจะคิดเหมือนกันพร้อมๆกันก็ได้ค่ะทุกคน
ใช่แต่ว่ามันอยู่ที่ใครเปิดก่อน
ใช่เปิดก่อนได้เปรียบ
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งจะไปแต่งงาน ก็เสียเปรียบแล้วว่า
เออ แต่ว่ามันสนุกนะ
จะแต่งไหมวะ
เอ่ม
พี่ว่าไม่ได้แต่ง ต้องมีปัญหาระหว่างนี้แหละ
ยังไงอะ
รักนี้มีแค่เรา ดูชื่อก่อน
อืม
ใช่ไม่ได้แต่ง ดูนะ
ก็คือมีก็อยู่ด้วยกันคือแบบว่าไม่ได้กลับไปพอเขาบอกว่ากลับมาไทยก็คือเหมือนมาจากต่างประเทศใช่ไหมจ๊ะ
อืม
กลับมาก็คือแบบน่าจะมาจากต่างประเทศอะดูทรงแล้ว
ใช่ใช่
ก็คงทิ้งฝั่งนั้นไปเลยปะ
อะไรอย่างนั้นแหละ
เออแล้วก็อยู่แค่เราแบบเหมือนแบบเออตัดไปซะ
ตัด เออ
มีแค่เราอะไรอย่างเงี้ย
แต่ระหว่างนั้นพี่ว่าน่าจะต้องมีปัญหาเยอะแยะตาแปะ
ดราม่าแน่ๆ
ใช่ค่ะทุกคน
ปวดหัวแน่นอน
แต่เคมีดีอะ
อืมอืม
พี่ธัญญาดูแบบ มีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม
เป็นผู้นำหรือว่าเป็นมีความเท่ๆอยู่ในตัว
อืมอืม อืม ใช่ใช่
จริงไหม
จริง
มีความแบบว่าเฮ้ยอยู่ด้วยแล้วแบบ อบอุ่นอะ
แล้วแบบว่าเขินสายตามากเลย
ใช่สายตาดีอะ
คือ สายตาแบบดูไม่ได้แบบน่ากลัวอะพี่แก้มดูอบอุ่นแล้วดูแบบว่ามีเสน่ห์ดูดึงดูดอะทุกคน
อืม ใช่ใช่
ดูไม่ได้แบบน่ากลัวแบบมองจะกินเลือดกินเนื้ออะไรกันขนาดนั้น่นะ
ใช ใช่
ดูแบบอบอุ่นมีเสน่ห์แบบอ่อนอ่อนโยน
อ่อนโยนใช่
ดูอ่อนโยนเลยทำให้มูดของเรื่องมันดูแบบไม่ได้แรงอะไรแบบอย่างนั้นอะเออ
ที่เห็นตอนนี้นะ
ใช่ใช่ที่เห็นตอนนี้
พี่ก็รู้สึกว่าแบบมันก็หวานหวานแล้ว
ไม่พอดูชื่อเรื่องตอนแรกแบบอะไรนะ Deep Night อะไรสักอย่างหนูก็
อ่า
นึกว่าจะมาชุบชับชุบชับแบบแรงกว่านี้ไงแต่พอดูอันนี้มาแล้วมันหนูว่ามันยังดูมีความละมุนกลิ่นอายความละมุนความอ่อนโยน
อืมอืมอืม ใช่ค่ะ ถูกถูกใช่
ภายในตัวละครนะทุกคน
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องมันก็ไม่ได้แบบว่าดูแบบว่าคือดูดราม่าแหละแต่ก็ไม่ได้หนักขนาดแบบว่าเชื่อดเฉือนกันเลยขนาด
เออเชือดเฉือนอะไรงั้นไม่ถึงขนาดนั้น
หรือว่าเพราะเขายังไม่ใส่ตัวละครอื่นมาหรือเปล่า
ใช่จ้ะมาแค่สองคนเนี่ยพี่ก็กังวลอยู่
<laughs> ว่าดราม่าเลยความเชื่อดเฉือนจะมาเต็ม
เขามาให้เห็นแต่มุมของการที่แบบว่า รักกันดูแลกันอยู่ด้วยกันมีความสุขพี่ว่าต้องเขาหล่อ
เอ อ เออ แบบว่าถ้าเป็นซีรีส์จีนอ่ะมันก็จะมี part แบบว่าสมมุติปล่อยตัว teaser มาใช่ไหม part ความรัก part ต่อสู้ part อันนี้ก็คือเหมือนปล่อย part ความรักมาให้เราดู
ความรักหมดเลย
<laughs> เออ
เนาะ
ใช่ใช่
พี่ว่าน่าจะตัดหล่อ
เออหนูก็ว่ามีสิทธิ์ค่ะเนาะไม่เป็นไรก็อย่างนั้นเดี๋ยวเรารอดูรอติดตามกันละกันเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ react ได้ไหมนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเผื่อว่า react ได้
ใช่ค่ะทุกคน
จะได้มาทำกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คอมเมนต์เยอะๆนะจ๊ะทุกคนแล้วก็ห้ามลืมค่ะ
ห้ามลืมที่สุดค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้ะเคมีดีมากบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย